สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้คือใจดวงเดียวที่รอ ไม่อาจยอมเสียเธอไป แม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่เธอจะร้ายหรือดีแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้องยอม ผิดถูกที่ฉัน
เพราะมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ของลูกชายแห่งชาติของเรา คุณไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เพราะมากๆแม่แม่เอ้ยนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะจ๊ะ มีความสุขมากมายเลยนะคะ เพลงอะไรก็เพราะไปหมดค่ะแม่แม่ ลูกชายคนเก่งของแม่แม่นะคะ ขอให้หนูรวยๆปังๆ เป็นที่รักของคนมากมายแบบนี้ตลอดไป คนเก่งนะคะของแม่แม่ FC น่ารักอีกต่างหากนะคะ พูดจาหยอกล้อแม่แม่นะคะ มี FC บอกว่าขวัญใจผู้สวนะคะ ใช่จ้ะ <laughs> สวดูอะไรแล้วมีความสุข ก็ดูอันนั้นแหละค่ะ ชอบอะไรก็มีความสุข ก็ดูสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ รักชอบนะคะ เหมือนแอดย่ารักชอบใครแอดย่าก็ทำช่องคนนั้นนะคะเนาะ ก็รักชอบหลายคนแต่ยังไม่ได้ทำนะคะ ไรอัลซันฟอร์มนะคะ <laughs> หนุ่มน้อยรีโออาทิตย์สุดานะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ น้องแอมชนทิชา แล้วก็หลายๆท่านนะคะแอดย่าก็ชอบดูแล้วมีความสุขนะคะ เราสวเนาะ เจ้าหนูเป็นยาอายุวัฒนะนะคะทำให้เราหัวเราะนะคะ บางทีหัวเราะเป็นน้ำหูน้ำตานะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะแม่ๆ น่ารักมากมายจริงๆ มาฟังเสียงหวานๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผิดถูกที่ฉันทำทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้คือใจดวงเดียวที่รอ ไม่อาจยอมเสียเธอไป แม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่เธอจะร้ายหรือดีแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้องยอม ผิดถูก